มาพบกับ 4 กองทุนใหม่ไทย ESGX จากบลจ. SCB AM กองทุนที่ออกแบบมาสำหรับนักลงทุนที่ให้ความสำคัญทั้งโอกาสการสร้างผลตอบแทน ความยั่งยืน และการวางแผนภาษี โดยทั้ง 4 กองทุนก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ผมจะมาไล่เรียงเล่าให้ฟังไปทีละกองกันเลยครับ 1. SCB T70X สายผสมผสาน สไตล์ balance เหมาะกับคนที่อยากลงทุนแบบไม่หวือหวาเกินไป แต่ก็มีโอกาสเติบโตได้เรื่อยๆ เป็นกองทุนที่ผสมผสานหุ้นไทยไม่เกิน 70% ของพอร์ต พร้อมลดความผันผวนพอร์ตด้วยการเติมตราสารหนี้ที่มีความโดดเด่นด้าน ESG 2. SCB TAPX สาย Active ลงทุนหุ้นไทยและกระจายความเสี่ยงไปยังต่างประเทศ เหมาะกับคนที่อยากกระจายความเสี่ยงไปยังหุ้นต่างประเทศ เพิ่มโอกาสเติบโตไปพร้อมกับตลาดโลก โดยเปิดโอกาสการลงทุนที่มากกว่า คัดหุ้นไทยเด่นด้าน ESG พร้อมกระจายความเสี่ยงด้วยหุ้นต่างประเทศไม่เกิน 20% ของพอร์ตครับ 3. SCB TAX สาย Active จัดจ้าน บริหารโดยผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ เหมาะกับนักลงทุนพร้อมลุย เปิดโอกาสสร้างผลตอบแทนเหนือดัชนีชี้วัดในระยะยาว ด้วยแนวทางการบริหารเชิงรุก คัดหุ้นไทยเด่นด้าน ESG ที่มีศักยภาพครับ 4. SCB TS 100X สาย Passive เทใจให้ Set 100 Free Float Index ที่มีสภาพคล่องเหนือกว่า Set 100 ทั่วไป เหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ที่อยากลงทุนตามตลาด ไม่ต้องคิดเยอะ ปล่อยใจปล่อยจอยไปกับตลาดในระยะยาว กองทุนนี้ใช้แนวทางการบริหารเชิงรับ คัดหุ้นไทย ESG ในดัชนี Set 100 Free Float ครับ โดยทุกกองทุนก็มีทั้งชนิดจ่ายเงินปันผล และชนิดสะสมมูลค่า ให้เลือกลงทุนตามความชอบของคุณ ใครที่กำลังมองหาการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง ทั้งด้านการบริหารจัดการภาษี และวางแผนการลงทุนตามเป้าหมาย ภายใต้ระยะเวลาการถือครอง 5 ปีแบบวันชนวัน กองทุนไทย ESGX คือตัวเลือกการลงทุนที่ไม่ควรพลาดครับ
พิเศษ แคมเปญสำหรับลูกค้าที่นำเงินลงทุนวงเงินใหม่ มาลงทุนในไทย ESGX รับ Fund Back สูงสุด 600 บาท ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ถึง 30 มิถุนายน 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่แอป SCB Easy หรือโทร 02 777 7777 กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุน กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษี จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขของกองทุน